เอาละครับกลับมาพบกับช่อง Party PeeTan และวันนี้เราอยู่กับเกม Two Point Campus จากคลิปที่แล้วที่เราทำการ ดูแล วิทยาเขต ภูเขาไฟโรงพยาบาลไปทำให้เราปลดล็อกวิทยาเขตใหม่ ซึ่งดูแล้วก็ โรงพยาบาลอีกที่เหรอ เรา ต้องยอมรับจริงๆว่า เหนื่อยมากกับการดูแลโรงพยาบาล เราจะมาลองเริ่มที่ใหม่กันหน่อย ดึงดูดนักเรียนจากทั่วกาแล็กซี่ให้มาเรียนรู้เพื่อพื้นผิวของหินอวกาศอ่ะเรามาลองที่นี่กันเลย ที่นี่น่าจะน่าสนใจ เหมือนจะไปนอกโลกกันแล้วทีนี้โอ้โหเรามาเปิดวิทยาเขตใหม่ที่นอกโลกเลย ดูจากเศษซากอวกาศแล้ว โคตรไซไฟเลยคุณผู้ชม เรากำลังจะได้เปิดโรงเรียน ที่นอกโลกโอ้โหดูประตู แค่ประตูเข้าอาคารก็โอ้โหอันเบลอเลย พี่จะทำใหญ่ไปไหนอะ เราไม่ได้อยู่ในวิทยาเขตอีกต่อไป เราค้นพบกลุ่มหินอวกาศชีส เหล่านั้นที่ติดอยู่ในวงโคจร ของเคาน์ตี้ พวกมันใหญ่กว่าเล็กน้อย การที่เราเคยขายที่บ้าน หนึ่งในนั้นมีขนาดใหญ่พอที่จะ รองรับชีวิตนักเรียนได้ด้วยซ้ำ จัดตั้งวิทยาเขตนอกเคาน์ตี้แห่งแรกของ Two Point คัดเลือกนักเรียนตามดาวจากทั่วกาแล็กซี่ และสอนทุกสิ่งที่เราเกี่ยวกับเราให้พวกเขา สภาพอาจจะเลวร้ายที่นี่ แต่เรากำลังนั่งอยู่บนเหมืองทองคำจงคิดให้ออก ข้อมูลหลักสูตรนะฮะ มนุษยศาสตร์ ร้านขายชีสมูเจอรี่นอนก่อนเลย ว้าวนั่นมันชีสก้อนใหญ่มาก เราอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินทางในอวกาศ แต่เราไม่มีเทคโนโลยีการขุดที่จะสกัดชีสทั้งหมด ยินดีด้วยที่เราพบคนที่ทำได้ แต่พวกเขาอยู่ห่างออกไปหลายไมล์ทุกอย่างเลย และเราจะต้องใช้รถโรงเรียนอย่างจริงจังเพื่อไปรับพวกเขา เดี๋ยวก่อนลืมรถโรงเรียนไปเลย นี่คืออวกาศ และเราต้องการยานอวกาศ ถ้าฉันได้เรียนอะไร จากการเป็นกัปตันอวกาศจำลองมาหลายปีนั่นก็คือยานอวกาศ เยอะๆ ที่นี่ในอวกาศเราต้องจัดเตรียมการขนส่งหนอน ไม่ใช่หมายถึงว่าเจอหนอนสำหรับนักเรียนใหม่ แต่จำนวนนักเรียนที่เรารับได้นั้นจำกัดตามจำนวน ส่วนขนส่งของเรา หากไม่มีที่ว่างบนกระสวยของเรา ผู้สมัครของเราจะไม่สามารถมาถึงวิทยาเขตได้ ซื้อกระสวยเพื่อเพิ่มจำนวนนักเรียนที่สามารถมาได้ โอเค ซื้ออีกสักที่หนึ่งนักเรียนมาเยอะยังไงก็ ห้องครีมาโทรีห้องนั่งเล่นโรงละครบรรยาย ห้องทั่วไป มนุษย์ครูร้านชีสคูรู เพื่อเพิ่มความน่าอยู่ อ้าวผิดห้องเหรอ ก็ห้องนั่งเล่น เอาเป็นห้องเรียนก่อนแล้วกัน ห้องครีมาโทรี ใหญ่ซะด้วย ห้องนั่งเล่น ผิดห้องเหรอ ลงบรรยายก่อน เป็นขนาดเท่านี้แล้วกัน นี้เหลือ2ห้อง 2ไซส์นั้นน่าจะพอสำหรับการลงห้องน้ำนะ เป็นห้องน้ำที่ใหญ่สุดเท่าที่เคยสร้าง อ๋อ ห้องนั่งเล่น ผมจะไปรู้ได้อย่างไรล่ะว่าห้องนี้มันชื่อว่าห้องนั่งเล่น แต่ห้องใหญ่ไปมั้งเนี่ย ขอลดขนาดสักหน่อย ก็คุณครูอีก2คน อย่างละ1คน เฮ้ย มีโปรเทคมา เมื่อกี้มีคนที่มี skill ป้องกันมาด้วยอย่างนั้นเหรอ คนนี้อัปเกรด ถ้างั้นซ่อมบำรุงก็ควรจะมีติดไว้คนนึง
Even goes to the Student Union.
<coughs>
Take it anymore.
ประเด็นคือกระสวยเรารับได้ที่ 5 เรา
I'd much rather go a little off the beaten path, stomach churn dairy and snobby issue.
เพิ่มดีไหมนะ เอาเท่านี้ก่อนละกัน เพราะรู้สึกว่า นักเรียนมันจะ 20 คน แล้วเขาบอกว่ามันนักเรียนจะมาได้ตามกระสวย ถ้าผมจะไม่ผิดกระสวยมันกระสวยละ5เองอะ ตอนนี้เราซื้อมันขึ้นบอกอยู่ นี่นักเรียนเพิ่มขึ้นได้อีก7คนถ้าเป็นอันนี้ หรือหมดแล้ว ไปถึงกระสวยหมดแล้วเหรอ อ๋อนี่ฝั่งนี้ข้างหลังเรา อันนี้ได้8โอ้โห เอเลี่ยนมา แล้วทำไมมาจากข้างหลังเนี่ย เราส่งกระสวยนี้ไปไม่ใช่เหรอ สะสมนอนหนังสือ ให้ครบ5อันนี้วิทยาเขตถึง16วันนี้จ่ายเงิน รักษาปัญหาสุขภาพ โอเค รับเงินจากคลาสสุสานเผาศพ คลาสอะไรครับเนี่ย โอ้ในนี้หนาวอย่างนั้นเหรอ ไอตอนแอร์อยู่นี่ ก็อาจจะอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า นี่อะไร ต้นไม้เดินทาง เฮ้ย นี่มัน ต้นไม้เยื่อแข็ง แล้วก็เป็นวัตถุโบราณใน Two Point Museum ด้วย สามารถไปดูกันได้นะครับ เราติดตั้ง บล็อกหม้อน้ำขนาดใหญ่นี่มาก่อนแล้วกัน ในเมื่อมันหนาว อันนี้กลายเป็นร้อนเลย เราควรจะทำให้มันขึ้นถึงอุณหภูมิร้อนเลยไหม ถ้าร้อนเลยก็โอเค หมายถึงว่าเขารู้สึกดีกับอุณหภูมิที่ร้อน อันนี้หม้อน้ำ อันนี้ทำอะไร เพิ่มอุณหภูมิ ก็เราปลดล็อกอันใหญ่มาแล้ว เราก็ใช้อันใหญ่ดีกว่า ต่างกันแค่100เดียวเอง ติดไว้ตามข้างห้อง
Revision.
นักเรียน กำลังแลกเปลี่ยนความคิด
He'd set his alarms.
เป็นเรื่องที่ดี
Then, it was as he finished his paper that he
เฮ้ยจะตกใจ เก้าอี้ อุตส่าห์ตั้งเก้าอี้ไว้ให้นั่งคุย
was dotting I's and crossing T's his hand.
เดินหนี กันทั้งนั้น ล้นห้องเลยทีนี้ โอ้
Over today, it was versus reality.
การเพิ่ม นักเรียนที่นี่ช่างยากนะ นักเรียนชีสมุงเกอรี่ ผลิตชีสอวกาศที่มีค่าในชั้นเรียนครีมาทอเรียน ของพวกเขา รับเกรดที่สูงขึ้นในชั้นเรียนครีมาทอรี่เพื่อผลิตชีส เรากำลังคาดการณ์ว่ามีหินโอกาสในวิทยาเขต หนอนให้ตายสิ ดูพวกค้าชีสอิสระเหล่านั้นสิ จากการคำนวณของฉันแต่ละคลาสครีมาทอรีน่าจะทำให้เราได้เงินจำนวนมาก ยิ่งเราสอนชีสมอเจอร์ได้ดีเท่าไหร่ พวกเขาก็จะผลิตความดีงามที่เหมือนชีส โอเค ห้องสมุด เราก่อนอื่นเราต้องสร้างห้องสมุดก่อน ระหว่างเพิ่มอาคารกับขยาย ก็ตามด้วยห้องสมุด รอสร้างเสร็จแป๊บ เขาอยากให้เรา เอาเป็นว่าเราตั้งพื้นฐานไปก่อน ใส่ไปก่อนอย่างละอัน แล้วดูซิว่าเขาต้องการอะไรเพิ่ม เกรดนักเรียนเรา F ไปเลย ดูจากนักเรียนที่นั่งคอม อาจจะต้องใช้คอม งั้นเราก็ลงคอมเพิ่มให้ อย่าลืม ติดเครื่องปรับอากาศ ไม่งั้นมันจะหนาวเกินไป หัวเทา แบบ อ้าว เรากำลังให้ ติวตัวต่อตัวไว้สัก2ห้อง ก็ ต้องการ อาจารย์เพิ่มอีก อย่าลืมใส่เครื่องปรับอุณหภูมิอันนี้ เอาแค่ตัวเล็กก็น่าจะพอนะ ทำไมติดไม่ได้แต่ห้องนั้นติดได้ อะไรกันนะ เอาออกซะเลย ถ้าติดยากนักเราก็ขายต้นไม้ทิ้ง นักเรียนรอคิวเรียนกันเยอะเชียว เตรียมเก้าอี้ไว้ก่อน ชอบเก้าอี้นี้จริงๆนะคุณผู้ชม มันเท่ เก้าอี้นี้มันเท่ ไปที่ไหนผมก็ใช้อยู่เก้าอี้เดียว ไม่ใช้เลยอันอื่น เท่านี้การศึกษาน่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้น รอแค่ระยะเวลา ก็ตามหาหนอน ดูซิจะมีหนอนโผล่มาไหม โอ้โห โอ้อาณาเขต โอ้ ที่ดินให้เราปลดล็อกค่อนข้างเยอะ เฮ้ย ไม่มีออกข้างนอกด้วย โอ้โห มีเวิร์กนี้ด้วย คุณผู้ชม เฮ้ย หนอน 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 จิ้มไม่โดน จิ้มไม่โดน ไกลไป ต้องการห้องพยาบาลด้วย ป่วยเก่ง ผู้ช่วย ช่วยในการรักษา วางตรงไหน วางห้องนี้แล้วกัน ยังไงก็กำไร โปสเตอร์ เตียงอวกาศ อ๋อ นี่มันแค่ห้องนั่งเล่นนี่นะ จะลงได้นะ ถ้าเราเอาเตียงนี้ออก แล้วใส่เตียงนี้เข้าไปแทน โอ้ นี่ แค่นี้ก็ได้แล้วเตียงอวกาศที่เขาต้องการ มี นี่พาลงขุดเหมือง แต่เงินไม่พอ เพราะว่าแป๊บเดียวเราก็ขึ้นอีกอาคารหนึ่งแล้ว เรียกว่าเติบโตเร็ว อาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะ นี่ได้หนอนอีกตัวแล้ว แค่เก็บ สะสมหนอนหนังสือ ตอนนี้เรามี3จาก5ตัว อีกนิดเดียวเราก็จะได้แล้ว ได้กลับมาบรรยากาศในการแบบ เอ้ย มีตารางเรียนแบบนี้มันก็ดีจริงๆเลย เราอยู่กับโรงพยาบาลเยอะไป โอ้โหกลับมาโรงเรียนแล้วรู้สึกแบบ เล่นสบายขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม อยู่โรงพยาบาลมันเครียด สวีทกันกลางอวกาศอย่างนั้นเหรอ ได้เงินจากกองชีซี่ด้วยคุณผู้ชม แล้วห้องเรียนนี้คือก็ได้ใช้เนาะได้ใช้แหละ ถ้าไม่ได้ใช้จะมีทำไมจริงไหม ดูตารางเรียนนี่ไง อ๋อใช้2เทอมหลัง โรงละครบรรยายก็เหมือนกัน ก็ไปใช้บรรยายตอนเทอมหลัง มีปีหน้าด้วยโอ้ปีหน้าต้องการห้องคอมเพิ่ม โรงละครไม่พอเหรอ ต้องการห้องคอมเพิ่ม เราดู ของปีหน้ารอได้ ปลดล็อก หมอผมต้องการการรักษา ไม้อุกกาบาต เดี๋ยวหมอเขย่ามิลเชคให้กิน กระจกเห็นหลังตู้ อย่างนี้ นักเรียนก็แบบเอ๊ะฉันอ่านหนังสือแล้วเหมือนฉันมีเพื่อนติว ภารโรงต้องทำงานหนัก ไม่มีหนอนโผล่มาเลยหรือโผล่มาแล้วผมไม่เห็นก็ไม่รู้ ไม่นะ โอ้ต้องการชมรม ชมรมอะไรล่ะที่เหมาะกับอวกาศแบบนี้ ซุ้มแห่งกาลเวลาก็น่าสนใจ ชมรมนอน ใครเราจะไม่ชอบ จริงไหม โอ้โหอุกกาบาตโจมตีเราอีกแล้วคุณผู้ชม Power Nap ขับ ชมรมงีบเอาแรง การป้ายชมรมไม่ใช่ป้ายชมรมป้ายนอน มาตั้งข้างนอก เราต้องตั้งห้องวิจัยสักหน่อย ยาวแท้ห้องที่เราเคยทำไว้ ห้องใหม่ดีกว่า ห้องนั้นก็ยาวไป เงินไม่พอ โอเค เงินไม่พอยังไม่ทำก็ได้ ใจร้ายจัง ถ้าเราสามารถ ตั้งอุณหภูมิข้างนอกได้ อ๋อก็จะเป็นแบบนี้เครื่องทำความร้อนภายนอก ช่วยๆตั้งไว้ รอบๆมหาวิทยาลัยของเรา โอ้ยปลดล็อกด้วยไว้ก่อน ถ้าปลดล็อกก็ไว้ก่อน เอ้ยทำไมคนมัน มาทำอะไรกันมามันต้องการรักษาอะไรเยอะกันขนาดนั้นนะ นี่ก็อัปเกรดให้เลยเพื่อรักษาให้เร็วขึ้น แต่มันก็ไม่น่าจะแบบ อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า ติดโปสเตอร์ไม่กันก็ทำให้น่าดึงดูดมากขึ้น นะเพิ่งเรียนตัวต่อตัวมาก็คือบาดเจ็บเลย ยังไงสิ กลุ่มอัศวินอวกาศได้บุกเข้ามาในวิทยาเขต ไอ้อัศวินอวกาศ ตามมาถึงที่นี่กันเลยทีเดียวเชียว ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเราอยู่ในอวกาศแล้วยังมีอัศวินอวกาศมา อะไรที่เราซื้อให้เขาได้เราก็ซื้อให้เขาครับคุณผู้ชม ต้องการห้องอาบน้ำ นี่จัดไปเลย4ห้องจุกๆจุกเลยเงินหมด สร้างได้แค่นี้ เฮ้ย ตัวเขียวแก้ผ้า เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากห้องอาบน้ำไม่ใช่เหรอ ไอ้แพ้หนึ่งยังคงเหลือผู้บุกรุกอีกหนึ่งน่าจะคนนี้นี่แหละ ความคิดมืดมิด ต้องการการรักษาทางจิตใจ อาจจะกู้เงินมาสักหน่อย สัก100,000แล้วกัน ต้องการห้อง สนับสนุนทางจิตใจ ตั้งไว้ข้างห้องพยาบาลไปเลย ใส่ต้นไม้หลายๆแบบ พรมของฉันอยู่ไหน เอาไม่มีพรมมา หาไม่เจอ ไม่เป็นไร ปัญหาด้านศีลธรรม ความคิดมืดดำเกิดจากการลุกรานของอัศวินอวกาศ นอกจากเราจะมีห้องพยาบาลแล้ว เรายังต้องคอยรักษาทางจิตใจด้วย อยู่ข้างๆกัน คือแค่สงสัยว่า เราจะเพิ่มอะไรให้เขาแบบรักษาได้เร็วขึ้นไหมนะ จะเพิ่มดึงดูดอย่างเดียวไม่เอา ตู้หนังสือแบบ
For those of you who don't know, I was born, bred and buttered
ชนบท เต้าผิงก็ ช่วย โอ้ช่วยเพิ่มอุณหภูมิด้วย
right here in Two Point County,
เพิ่มดึงดูด
before at university.
ลืม ติดเครื่องปรับ
I think it's still called that now, too.
อากาศ โอ้คนรอเข้าคิว5คน
Anecdotes coming up.
โอ้สองห้อง สองห้องลูกค้าเยอะเหลือเกิน นักเรียนมีอยู่20คนอยู่ตรงนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไอ้ยา โปสเตอร์จำเป็น วางชั้นหนังสือ แค่วางชั้นหนังสือนี่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วความเร็วในการรักษามันเป็นยังไงมั่งนะ โอ้ F เลยเหรอ คะแนนคุณต่ำมาก ต้องการรักษาจิตใจ กันทุกคนนะ ก็คือนักเรียนกว่าครึ่งอยู่ตรงรักษาพยาบาลกับจิตใจ อันนี้เริ่มเหลือน้อยแล้ว เข้าคิวเหลือ2แต่อันนี้เข้าคิวยัง5อยู่เลย คือไปทำอะไรมาบาดเจ็บเหรอ เจ้าเครื่องนี้มันกลืนกินนักเรียนของผมเหรอ สวัสดี ฉันมาที่นี่เพื่อเยี่ยมชม ฉันหวังว่าคุณจะรอฉันอยู่นะ ผู้เยี่ยมชมของจัสมิน มาทำไมกันนะ นักเรียนกำลังป่วยได้ที่เลย จ่ายเงินคืน 3,800 เอง น้อย เฮ้ยชอบปั๊บตานี่จับได้จับได้ อีกหนึ่งตัว ปั่นเข้าไป รักษาแบบปั่นเข้าไป ระดับวิทยาเขตตอนนี้อยู่ที่7ถ้าจะปลดล็อกที่ดินตามนี้ก็ อันนี้ก็ใกล้ปลดล็อกแล้ว รักษาปัญหาสุขภาพ
Food. Some
ผู้ตรวจสอบกำลังเดินทาง
incredible wide range of
ความคืบหน้าการประเมิน 100% ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหม
of seemingly
เร็วจัง
shapes and land of term.
สรุปส่วนตัวเกี่ยวกับเวลาของมนุษย์โดยกัปตัน Yesterday แหมชื่อกัปตัน Yesterday นี่คุ้นๆนะ เหมือนที่อยู่ในคลิป Two Point Museum เลย อาจารย์หมดเรียง อะไร ผู้ช่วย ขอผู้ช่วยเพิ่มอีกคนหนึ่งเลย ถ้างี้ นักเรียนยิ่งไม่พอ เอ้ย ไม่ใช่ นักเรียนยิ่งบาดเจ็บอยู่ จบ1ปีไปอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชม สอบตก4คน โอ้จบเร็วจริง ที่ผมกำลังสงสัยว่า สามารถรับนักเรียนได้ยังไงมั่ง ถ้าเราเพิ่ม เพิ่ม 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 ต้องการห้องครีมาทอรี่อีกหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีพื้นที่ใหม่ได้รับการปลดเลยนะ นักเรียนสอบตกไป 4 <laughs> คน ต้องการห้องนี้เพิ่มอีกหนึ่ง ประเด็นคือไว้อาคารไหนดีได้มั่งไหม นี่ก็เต็ม อาจจะต้องสร้างอาคารใหม่ออกมาอีกสักหนึ่งอาคารนะ ไหนดูซิว่าเราจะสามารถลงอาคารได้ไหม รอสร้างเสร็จสักครู่ อันนี้ก็ Copy วาง ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ โรงละคร เงินไม่พอ แต่ต้องกู้ เป็นกู้เล็กก็พอ
Smell students is
เราสร้างเป็นโรงละครเล็กก็พอมั้ง อันนั้นใหญ่ไปจำนวนนักเรียนเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นจริงๆก็ ขายอันนี้น่าจะแตกออกมาเป็น2โรงละครบรรยายได้ เอ้าใช้โรงละครบรรยายแค่อันเดียวเหรอ งั้นก็ทำห้องคอมพิวเตอร์ต่อกันเลยครับคุณผู้ชม ห้องคอมพิวเตอร์ คุณครูมนุษย์1คน ไปก็ติดฮีตเตอร์กันสักหน่อย จะลืมนักเรียนเราจะหนาวกัน เอาเป็นอันใหญ่ ดีกว่า ดูสิ ทุกอย่างน่าจะราบรื่นดี เราก็เริ่มเรียนกันเลย ประเด็นคือ นักเรียนเราก็ยังได้แค่20คนอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราดูแล้ว อันนี้สอบตกไป4ก็เหลือ16 ปีนี้รับมาได้อีก20คน เราต้องปลดล็อกที่ไหนดีนะ อันนี้ 75,000 เพิ่ม7คน อันนี้100,000เพิ่ม8คน แต่ละคน แต่ละที่ แล้วมันจะเป็น วิทยาเขตที่เล็กแบบนี้ตลอดไป ปลดล็อกที่ใหม่ พร้อมตัวอาคาร เวลาสร้าง8วันถ้วน กำลังยุบ ปึ๊บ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  ดูสิ อีก4วัน อุกกาบาตมานักเรียน รีบหลบเร็ว ไม่หลบเหรอ ระวังอุกกาบาตตกใส่หัวนะ เนี่ย อย่าบอกนะไปยืนตรงนั้นแล้วมันก็ ติดมาจากหินโอกาสที่เต็มไปด้วยแมลงเนี่ย ดูท่าจะได้สร้าง ห้องพยาบาลเพิ่มอีกห้องหนึ่งไป ห้องพยาบาล2ห้องไปเลยไป แหม โหนักเรียนบาดเจ็บเยอะแยะเต็มไปหมด 4เกรดมนุษยวิทยาศาสตร์
Fishing fly.
กำไร เป็นยังไงมั่ง ติดลบ 5,000 ไม่ได้เรียนชีตเลยเหรอ สงสัยยังไม่ได้เริ่มเรียน ยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยไม่ได้รายได้จากห้องครีมาทอเรียน สร้างความอบอุ่นให้ตัวภายในอาคาร โปสเตอร์ก็ดีแต่ว่า ยังไม่ดีพอ เงินก็ไม่ค่อยมี คนเจ็บนักเรียนเจ็บค่อนข้างเยอะ ห้อง2อันนี้ น่าจะพอนะ อ้าววิทยาเขตระดับ9พอหลักสูตรเราสูงขึ้น ระดับคุณวุฒิสูงสุดคือระดับ5โอ้ของที่จำเป็น นี่ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลย มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย ความยากคือยากมาก หลักสูตรตามนี้ นักเรียนที่สอบตก3คน สามารถเพิ่มค่าเล่าเรียนได้ด้วย ค่าเล่าเรียนต่อคนต่อปีหน้า ค่าเล่าเรียนจะมีผลต่อจำนวนใบสมัครและอาจมีผลต่อความสุขของนักเรียนด้วย ค่าเรียน ปกติบวก 0% ตอนนี้เอาค่าเริ่มต้นกันไปก่อนน่าจะ work ที่สุด ผู้ช่วยไม่พออะไรขนาดนั้นกันนะ ที่ไม่พอ ห้องนี้ยังไม่ได้ใช้เหรอ ห้องนี้ห้องนั่งเล่น2ไม่ได้ใช้แล้วให้ผมสร้างทำไมนะ ไม่เป็นไร เทอมหน้าอาจได้ใช้ ความสุขของนักเรียน รับรางวัล โปสเตอร์ กับ อันนี้คืออะไรนี่ ไม้พุ่มจันทร์อยู่ข้างนอกโอเคอยู่ข้างนอก โอเคปลดล็อกไปอีกหนึ่งอย่าง ความสุขของนักเรียนเหรอ ต้องเพิ่มค่าดึงดูด น่าจะช่วยได้ เพิ่มความบันเทิงก็น่าสนใจนะ ตู้เกมให้สัก 2-3 ตู้ ตรงไหนดีล่ะอันนี้มันก็ใหญ่ไปเอาแค่นี้ก็พอ น่าจะช่วยเพิ่มค่าดึงดูดได้ ก็ ต้องการค่าดึงดูด ถ้าเรา ไล่ติดโปสเตอร์ไปเรื่อยเหรอ ห้องไม่ถูกต้องสำหรับภาพวาดหรูหรา คือห้องหรู ภาพมันหรูเกินไปอย่างนั้นเหรอ ติดไปเรื่อย ทีเนี้ยติดไปเรื่อย ผมมีลายติดไม่ได้เศร้า ถ้าติดผมในห้องเรียนไม่ได้อะเสียใจ ทำไมห้องเรียนใส่พรมไม่ได้ ห้องเรียนมีสิทธิ์มีพรมเหมือนกันนะ เป็นไงละมั่ง ความสุขของนักเรียน ก็ยังคงนี่ เลือกนักเรียนหรือสมาชิกในทีมงานและดูหน้าความสุขความต้องการ ของพวกเขา ดูสิ ความสุขความต้องการนู่นนี่นั่น ที่พักเท่านี้เป้าหมายส่วนตัว ที่พักไม่พอสินะ ทำอาคารอีกอาคารเป็นอาคารพักไปเลย ต้องมีเงินก่อนนะ แล้วห้องนี้ก็มาสินะ ไม่มีกำลังซื้ออะเศร้า วางตู้เกมนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร วอเตอร์ชีต อะไรอะ มีความเสี่ยงที่จะสอบตกมันจะไม่พอนะหมายถึงครูติวส่วนตัวเนี่ยมันจะไม่พอจริงๆแล้วนะ ต้องใช้ห้องติวส่วนตัวอีกห้องนึงเลย ห้องนี้วางได้ มีห้องกลางเนี่ยวางไม่ได้ ความต้องการเต็มไปหมด จำคิดเรื่องลาออกอีกแล้ว กลายเป็นว่า มาเจอปัญหานักเรียนเรียนตามไม่ทันเหรอ ผมหมุนเป็นเบเบดเลย ไม่น่าเกี่ยว เข้ามาโจมตี เรากันอีกแล้ว เข้ามาชำระ2ก้อนนี้ เราก็ได้เงิน 130,000 เราไปสร้างห้องวิจัยได้ เริ่มการวิจัย เจ้าเครื่องนี้
Thanks for joining
อยากได้ครูเพิ่ม
lovely walk down memory
ครูที่มีมันก็น้อยอยู่แล้ว
I just want
ครูคนนี้ควรจะ
with you
สอน
at 2 Point Radio.
ตัวต่อตัว
Today's show was
เพราะมี skill ในการสอนพิเศษ
the Literature
เครื่องเคลื่อนย้าย หรืออยู่ มันคืออะไรนะ มันอยู่ตรงไหนนะ ที่ อยู่กับ วิทยาเขต วิทยาศาสตร์ อ้อ นี่ไง แท่นเคลื่อนย้าย ทำไมเมื่อกี้หาไม่เจอ เผื่อมันจะช่วยให้นักเรียน ไม่ต้องเดินไกลมากมั้ง หรือไม่ช่วย พออยู่นอกเขตของเราก็คือ ร้อน ร้อนและเย็น เป็นเส้นเลย เนี่ยอยู่ระหว่างเขตเรา ก็ภายในอาคารก็ต้องติดตั้งเครื่องใหญ่ ไม่มีครูที่ช่วยวิจัยได้เลยนี่ ดูซิความต้องการแต่ละอย่างของแต่ละคน ค่อนข้างเยอะ เรามีหน้าที่ตอบรับความต้องการ โอเคผู้บุกรุกอยากได้ตู้กดน้ำเอาตั้งไว้ตรง แปลงดอกไม้ ในโอกาสมันได้เหรอ เอ้ยจริงๆก็ไม่น่าถามนะ เพราะเราก็ตั้งดอกไม้ไปแล้ว ต้นไม้น่ากลัวชะมัด มีตาด้วย รักษา นักเรียนกันให้วุ่น เพิ่มพลังการรักษา 2% อ๋อ ก็ว่าทำไมมันเดินเร็ว เผลอไปโดนเร่งความเร็ว เดินให้วุ่นเลยเมื่อกี้ ตรงนี้หนาวเหรอ ตรงนี้หนาว เดี๋ยวเราติดเครื่องทำความอุ่นให้เขา นักเรียนที่รอติวตัวต่อตัวนี้ก็เยอะ ประตูอยู่ไหน เจอแล้ว ก็ต้องฝึกอบรมอาจารย์สักหน่อย วิจัยด้วยก็ควรจะมี คนละหนึ่งแล้วกัน วิชาละหนึ่ง อุณหภูมิที่ดี โอ้โห ติดลบเยอะ บรรลุเป้าหมาย เรียบร้อย ต้องการไม่มีคูโดสพอรอก่อนนะ มีอะไรที่แบบ จ่ายแล้วจบไหม ไม่สามารถจ่ายได้ โอเค เงินก็ไม่พอ โอ้ย นักเรียนบาดเจ็บ โดนอุกกาบาต นักเรียนบาดเจ็บ ทำไมตอนอุกกาบาตไม่วิ่งหลบเข้าไปในโรงเรียนกัน ฮะ ไม่ยืนดูอะไรกัน ก็แค่อุกกาบาต เยอะ เยอะจริงๆ หนาวสั่น ตั้ง teleport ไว้นี่เหมือนจะไม่ได้ช่วยนะ สูงสุดใน 10 วิทยาเขต นักเรียน 36 คน จริงๆ ถ้าไม่สอบตก เทอมหน้าก็ครบแล้ว ผมก็พลาดเอง ไม่ได้ส่งเสริมการเรียนให้ดีพอ ภารโรงจะไม่พอนะ โอ้โห คนนี้ดีซะด้วย อยากได้ เงินไม่พอ เราจะไม่ได้เงินอะไรเพิ่มเลยเหรอ สถานีชิมจำเป็น ของจำเป็นเยอะไปหมดเลย โปรดเรียกฉันว่าชิซี่กรอบบิน ในขณะที่ฉันอยู่ในชุด ฉันกินดื่ม และนอนหลับเป็นกอบบิน นั่นคือยังไม่ได้อ่าน ต้องมอบหมายงานให้เขาสักหน่อย คือไม่ต้องไปขุด ซ่อมแซมเตียง ห้องน้ำพังอยู่เพื่อน เพื่อนห้องน้ำพังอยู่นะ เพื่อสำเร็จการฝึกอบรมการวิจัย ถ้าสำเร็จแล้วก็ฝากวิจัยต่อหน่อย คนบาดเจ็บก็เยอะเหลือเกิน ก็กำลังพักอยู่ เกียรติภูมิห้อง จำเป็น ของจำเป็นเยอะมาก เงินไม่มี เอากู้เล็กก็พอมั้ง เอามาแค่ซื้อแบบโปสเตอร์อย่างนี้ กู้อวกาศจำเป็น คือของจำเป็นมันเยอะอะ มันก็จำเป็นทุกอย่างอะ การชนกันไม่ถูกต้องเครื่องล้าง เดี๋ยวค่อยหาที่วางไว้ให้นะ สถานีชิมไม่ว่าง ต้องการห้องสโมสรอีก แปลงที่ดินปลดล็อกไปอีกหนึ่งที่แล้วนี่ ไม่ใช่ แล้วปลดล็อกตรงไหนไปล่ะ จำได้ว่าเราปักไว้2ที่ นี่ไง อาคารนี้ โอ้โห มันเนียนไปหน่อยคุณผู้ชม งั้นก็ห้องสโมสร
During a test.
อยากได้ก็จัดให้ ไม่มีเงิน อยากจัดแต่ไม่มีเงินแล้วตอนนี้ เฮ้ย พอแล้วนี่ มีเวลาไม่พอ ต้องรอเทอมหน้า ช่างน่าเศร้าใจยิ่งนัก อย่าลืมติดเครื่องปรับอากาศ เดี๋ยวจะหนาวกันเกินไป เอาให้อุ่น เอาให้ร้อนไหม้กันไปเลย มันติดผมไม่ได้ โคตรเศร้าเลย ความสุขของนักเรียนมันยังอยู่ที่ 55% อยู่เลยนี่ โอ้ย ต้องการภารโรงเยอะกว่านี้ ดูรางวัลเทอมปีที่2นี้กันดีกว่าครับคุณผู้ชม สอบตกไปอีก3คน จำนวนชั้นเรียนที่สอน 3 ติวพิเศษ 9 แล้วก็ได้รับ EXP นักเรียน 700 เอง โอ้ ได้แค่นี้เองเหรอ โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ